สวัสดีค่ะยินดีคลิปนี้นะคะหมอแจนจะมาอัปเดตพลังงานของคุณ ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ 2567 นะเป็นพลังงานแบบแรนดอมนะคะ หมอจะอ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ เช็คพลังงานของพวกคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้คลิปนี้เป็นแรนดอม การอ่านพลังงานเป็นการอ่านตามหน้าไพ่นะคะซึ่งอาจจะเกิดกับคุณก็ได้หรืออาจจะไม่เกิดก็ได้นะคะ ไม่ทราบว่าอยู่แถวไหนกันบ้างนะคะฝนตกเยอะไหมมีเจอสถานการณ์น้ำท่วมบ้างหรือเปล่านะคะคอมเมนต์พูดคุยบอกกับหมอแจนบ้างนะ อย่างไรก็ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะคะเพื่อนๆเอาละค่ะมาเริ่มกันเลยเนาะ ขอดูพลังงานนะ เดือนสิงหาคม พลังงานของพวกคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ เราจะเปิดไพ่ให้คุณ10ใบ มาค่ะ Justice ใบแรกนะคะ The Fool และ King of Pentacles นะคะใครบางคนกำลังโฟกัสการงานการเงินนะคะกำลังเคลียร์จบกับสถานการณ์เก่าสถานการณ์เดิมกรรมเก่าวิบากกรรมเก่ากรรมเดิมนะคะกำลังจะโฟกัสเริ่มกับสิ่งใหม่กับชีวิตการตัดสินใจครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะกับพวกคุณนะไม่ว่าจะตัดสินใจเรื่องไหนก็แล้วแต่บางคนคุณอาจจะตัดสินใจจบกับความสัมพันธ์บางคนคุณอาจจะตัดสินใจจบกับงานที่ทำ บางคนนะคะอาจจะทำงานประจำและคุณก็เลยตัดสินใจลาออกนะคะเพราะว่า เบื่อกับ กฎระเบียบนะการไม่ยุติธรรมขององค์กรและก็คุณคิดว่าตัวคุณมีคุณค่ามากกว่าสิ่งที่คุณได้รับนะคะ ในความสัมพันธ์ก็เช่นกัน เขาอะนะคะ action กับเราในความสัมพันธ์นะคะคุณจะคิดว่า คุณจะลุกขึ้นมาเพื่อเรียกร้องสิทธิเสรีภาพของตัวคุณนะคะไม่ว่าในความสัมพันธ์นั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ คุณจะมองเห็นนะคะจาก มุมมองที่แตกต่างนะคะคุณจะไม่เชื่อหรือไม่ยึดอะไรสิ่งเก่าสิ่งเดิมและมันจะทำให้คุณ สิ่งที่มันเคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจนะคะให้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ชีวิตคุณพัฒนาและเติบโตไปอีกเลเวลหนึ่งนะคะความสัมพันธ์ใดก็แล้วแต่นะคะงานใดก็แล้วแต่ ผู้คนความสัมพันธ์งานนะถ้ามันไม่สนับสนุนทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่มีความสุขมันไม่ยุติธรรมสำหรับฉันมันไม่เที่ยงธรรมจะใช้เหตุผลและตรรกะความเป็นจริงมากกว่าอารมณ์ความรู้สึกนะสิ่งเก่าสิ่งเดิมตัวตนเดิมตัวตนเก่าของคุณมันได้จบสิ้นไปแล้วนะคะเดือนสิงหาคมพลังงานแบบนี้เดี๋ยวหมอขออนุญาตเปิดเพิ่มอีก5ใบนะคะมุมมองคุณเปลี่ยนไปแล้วนะตอนนี้นะคะ ใครบางคนที่กำลังรู้สึกว่า เราอะความสัมพันธ์เก่าที่มันอาจจะอยู่ในหัว อาจจะเป็น วิบากกรรมเก่าบางครั้งมันจบไปสิ้นไปนานและสถานการณ์ผู้คนเหตุการณ์อะแต่มันยังอยู่ในความคำนึงนึกคิดหรือความรู้สึกและมันก็จะสามารถดึงอะให้ตัวเราอะไม่สามารถก้าวข้ามความเจ็บปวดหรือมีชีวิตที่กำลังจะเริ่มใหม่อะนะคะที่มีความสุข หมอทายเลยนะคะว่าประมาณช่วงเดือนสิงหาเป็นต้นไปเนี่ยนะใครบางคนจะปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนความรู้สึกแน่นอนแหละมุมมองเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคุณได้ถามตัวของคุณเองแล้วบางคนคุณต้องการมีความสัมพันธ์ที่เป็นแบบอิสระไม่คบนะคะอาจจะเน้นคุยหรือไปมาหาสู่แต่ไม่เน้นคบไม่เน้นแต่งงานเน้นอิสระนะให้อิสระทั้งตัวคุณและตัวเขามันก็จะเป็นความเบาสบายเราเรียนรู้ที่จะไม่คาดหวังกับความสัมพันธ์เช่นไม่อยากจริงจังและไม่อยากแต่งงาน ไม่อยากเอาความรู้สึกของใครบางคนมาเป็นห่วงหรือเป็นบ่วงที่ผูกคอเราไว้นะคะคุณอาจจะเคยผ่านสถานการณ์นั้นมาแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ แต่ช่วงนี้คุณก็เลยรู้สึกว่าแต่คนเราอะค่ะมันไม่สามารถอยู่ได้ด้วยปราศจากไม่ต้องการความรักหรือมิตรภาพจากใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกมีความโรแมนติกในหัวใจ มีความหัวใจอิ่มฟูกระชุ่มกระชวยในความรู้สึกนะคะ ทีนี้มองด้วยตรรกะเหตุและผล คุณจะไม่เอาความเชื่อนะเขาว่าไว้โบราณว่าแบบนี้เขาบอกว่าแบบนี้เขาคือใครไม่รู้นะคะสิ่งเก่าสิ่งนั้นมันจะไม่ได้มานำเนินในชีวิตคุณแล้วนะคุณจะใช้เหตุและผลเพราะคุณมีปัญญาที่ตื่นรู้แล้วคุณจะไต่ตองว่า เฮ้ยไอ้สิ่งที่เขาพูดว่าแกต้องทำสิ่งนี้แล้วจะดีมันดีตรงไหนกับชีวิตฉันวะ นะคุณจะหาเหตุและผลและคุณก็จะได้คำตอบที่มันเป็นสิ่งที่ยุติธรรมกับตัวเอง คุณจะไม่ผูกติดและยึดติดกับอะไรไว้นะคุณจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงทำไมคะ ตัวของคุณเองหรือนิสัยใจคอหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อพยายามยัดเยียดให้เข้าไปในชีวิตใครหรือให้เข้ากับความสัมพันธ์คนที่คุณไปสนใจเหมือนเมื่อก่อนคุณจะไม่เป็นสิ่งนั้นแล้ว นะคุณเปลี่ยนมุมมองคุณมองเห็นคุณค่าในตัวตนของตนเองว่าตัวเองอ่ะ สามารถทำอะไรได้บ้างนะคะศักยภาพของคุณอ่ะมันสร้างเม็ดเงินเวลาของคุณที่คุณเอาไปโฟกัสที่ตัวเองรักตัวเองมากสุดเลยนะคะและก็เห็นว่าเราเนี่ยทำอะไรแล้วจะได้อะไรนะผลิตผลที่เราลงมือทำ หรือมิตรภาพที่เราลงทุนลงแรงเสียเวลาเสียความรู้สึกในการเอาใจใส่ในการเพาะบ่มนั้นอ่ะในสิ่งที่คุณรอคอยนั้นอ่ะคุณจะได้สิ่งใด นะคุณจะคิดเป็นเหตุเป็นผลไอ้ตรรกะที่แบบว่าปิ๊งรักแรกพบ puppy love สงสัยเขาเป็นเนื้อคู่ในอดีตชาติของฉันทั้งที่เราอาจจะไม่เคย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเป็นคนรักคนยากเราเป็นคนเปิดใจยากเราเป็นคนที่เจอใครปุ๊บเรารู้สึกไม่เคยจะเป็นสิ่งนี้หรืออะไรความเชื่อเก่าความเชื่อเดิมนั้นอ่ะมันออกไปคุณจะเรียนรู้บทเรียนใหม่สิ่งที่ท้าทายนะคะ บอกเลยนะคะว่า ตอนนี้นะผู้คนทั่วโลกหรือทั่วไปเลยนะคะจากนี้นะที่คุณฟังคลิปนี้จะเป็นคนที่มีเหตุและผลมากยิ่งขึ้นเราจะไม่เชื่ออะไรที่งมงายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะซึ่งมันอาจจะฉุดลั้งหรือบีบคั้นจิตใจจิตวิญญาณที่มันเป็นกับดักหรือบ่วงพันธนาการทำให้คุณน่ะรู้สึกผิดรู้สึกไม่ได้ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้กับใครคนนั้นคนนี้ไม่ต้องรู้สึกสิ่งนั้นค่ะ8ไม้เท้า นะคุณจะเชื่อสิ่งที่สนับสนุนเช่นหมอแจนพูดเนี่ยบางที คุณเชื่อก็ได้หรือคุณไม่จำเป็นจะต้องเชื่อเรื่องหมอคนนี้แล้ว ทำให้ฉันรู้สึกว่าได้ไอเดียอะไรใหม่ๆไม่ยึดติดกับอะไรเก่าๆ ฉันจะเป็นคนใหม่อาจจะในร่างเดิมก็ได้ในเวอร์ชั่นใหม่อะไรของความคิดมุมมองทำให้ผลักดันน่ะ พัฒนานะคะการเริ่มต้นเชื่อมั่นในตัวเองการที่ภูมิใจในตัวตนของตนเองเราอ่ะมีความ unique เป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่เราเป็นตอนนี้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องมีใครมาทำไมคะ ชอบมารักมาเสน่หามาให้ความสำคัญเรามันไม่จำเป็นนะคะถ้าเรามัววิ่งต้องการสิ่งนั้นเรื่อยๆเรื่อยๆเราจะเหนื่อย นะคะอันนั้นเราก็จะอยู่ในพลังงานมิติที่เราไม่สามารถทำให้ผู้คนนะคะในความสัมพันธ์หรือในงานในลูกค้าหรือใครก็ได้ที่นอกจากตัวเราเนี่ยพึงพอใจเราได้ค่ะเราไม่สามารถเป็นสิ่งนั้นได้หรอกค่ะ nobody perfect ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาของเราเรามีความยูนิคเรามีเอกลักษณ์ในการพูดคุยหรืออะไรก็แล้วแต่เรามีคนเดียวในโลกใบนี้นะคะเราจะภูมิใจเมื่อสิ่งนั้นเรามั่นใจในตัวเองเราหนักแน่นมั่นคงในอารมณ์ ของตัวเราและแม้แต่ว่าเราไปอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งใครจะมองไม่เห็นเราแสงของเราจะไม่ได้ไปกระทบตาใครหรือคนที่เราสนใจหรือในความสัมพันธ์ใครก็แต่ที่จะมาเห็นค่าของเราเราจะไม่สะเทือน นะคะเราจะมั่นคงอยู่กับตัวเราโฟกัสสิ่งที่เราจะทำ ไม่ใช่โฟกัสว่าคนนี้จะมองกับฉันยังไงฉันไม่สนใจความสัมพันธ์นี้คนนี้จะคิดอะไรยังไงฉันจะไม่สนใจฉันจะสนใจว่าคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์นี้ให้อะไรกับฉันในความสัมพันธ์ มีเขาและชีวิตฉันดีขึ้นไหมเขาสนับสนุนอะไรฉันบ้างสนับสนุนเรื่องงานฉันไหมสนับสนุนเวลาฉันมีปัญหาเขาเป็นที่พึ่งพาฉันได้ไหมในทุกความสัมพันธ์ถ้าเขาดีมาความเที่ยงธรรมจะเกิดขึ้นคุณก็จะเป็นคนดีที่ตอบแทนในความสัมพันธ์นั้น ใครดีมาเราดีกลับถ้าความสัมพันธ์นั้นมันไม่เคยดีมันไม่เคยมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาหรืออะไรเลยในอดีตที่ผ่านมาเลยแล้วแต่คุณจะเข้าใจว่าสิ่งนั้นคุณก็ไม่ควรที่จะทำไมคะดีกับเขา อันนี้นะคะใช้ได้ทุกความสัมพันธ์หมอบอกเลย บางคนนะคะ ส่วนใหญ่ที่คนที่ติดตามหมอแจนเราจะเป็น generation ที่ประมาณยุค 90 หรือบางคนก็ไม่ใช่ยุค 90 นะคะ แต่ส่วนใหญ่อันนี้หมอพูดภาพรวมส่วนใหญ่เลย บางคนอายุ 35 up 40 up ไปแล้วนะคะ ที่ติดตามหมอแจนเป็นส่วนใหญ่นะ แต่ถ้าวัยที่ยังอยู่ใน gen ใหม่อยู่ก็โอเคไม่เป็นไรคุณฟังไปแค่นั้นเองนะคะ ทีนี้ติดกับดักอยู่กับพันธนาการบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ใครบางคนพูดแล้วเพื่อเอาผลประโยชน์จากเรานะคะ ฟังให้ดีๆนะคะ พูดเพื่อเอาผลประโยชน์ในความสัมพันธ์นั้น เขามีอำนาจต่อรอง เพราะเราเป็นคนให้อำนาจนั้นกับเขาใช่ไหม แต่ตอนนี้ อำนาจนั้นมันจะมาอยู่ที่เรานะคะเพื่อนๆ คุณลองดูซิว่าในทุกความสัมพันธ์ถ้าคุณตัดใครออกจากชีวิตไป แล้วชีวิตคุณพัฒนาให้ดูง่ายๆเลยค่ะนะคุณประสบความสำเร็จคุณมีเงินมากขึ้นในบัญชี นะคะวัดแค่นี้เลยที่เป็นตัวรูปธรรมนะคะ มีความสุขทางใจไม่ต้องมีความกังวลไม่มีความหวั่นไหวไม่มีความหวาดระแวงไม่รู้สึกโดนด้อยค่าโดนบูลลี่แสดงว่าความสัมพันธ์นั้นคุณตัดสินใจถูกที่จะจบมันไป นะ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะคะ เราจะได้รับสิ่งที่ challenge ท้าทายในชีวิตเราตลอด นะเป็นบทเรียนบททดสอบเราอย่าพูดว่าเฮ้ยเราเจอวิบากกรรมอะไรอีกแล้วมันเป็นสิ่งที่ challenge ท้าทายเราจะผ่านมันไปให้ได้ ต่อจากนี้นะคะคุณกำลังจะปรับเปลี่ยนมุมมองตัวเองใหม่ค่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์แค่พิมพ์คำว่าขอบคุณหมอแจนเท่านั้นนะคะหมอแจนอ่านทุกคลิปอ่านทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณมากๆส่วนใครที่อยากปรึกษาปัญหาความรักความสัมพันธ์กับหมอแจนอ่านรายละเอียดราคาพร้อมโอนและแอดไลน์ ID มานะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ